โอ้
ออกปะล่ะ บ่ออกซ้ำ ทีมงานเช็คใหม่นะ
ก็บอกอยู่ว่ากูเขิน
เอาไม่เนี่ยเอาไม่เนี่ยไป
ไม่รู้จะพูดอะไรก็เขินน่ะเขินก็ ยินดีด้วยนะครับพี่ปาย ก็ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เนาะผมก็ได้แล้วแหละอะไรวะ
ได้อะไร
อะไรได้แล้วได้แล้วข้างหูกูนี่ ก็ยินดีนะครับพี่ปายก็ ผมเข้ามาวันแรกที่วันค่ายเข้ามาค่ายวันแรกผมก็เห็นพี่ปายเลยแล้วพี่ปายเป็นคนที่ตอนพี่ปายเขา ทำงานก็เดือนละ10,000 กว่าบาทประมาณนี้แต่เขาก็ผมจำได้ว่าพี่ปายซื้อของผมเยอะมากแต่ก่อนว่าจะเป็นวันเกิดเสื้อผ้า มีใครซื้อผมอยู่ นะครับก็ยินดีกับพี่ปายไม่คิดว่าจะมีคนรักมากขนาดนี้ไม่คิดว่าคนที่จะเอ็นดูพี่ปายมากขนาดนี้นะครับผมเนาะวันนี้ก็ได้เห็นพี่ปายใส่ ชุด เรียกอะไร
ชุดคุยชุดคุย
พี่บัณฑิตนะครับปริญญา
ไม่ต้องพูดศัพท์เยอะก็ได้เต๊ะเอาวันบ้านเขา
อันนี้จบ ชุดคุยนะครับ ก็ยินดีกับพี่ปายพนักงานฟรีแลนซ์นะครับแต่ก่อนพี่ปายก็เป็นทุกๆอย่างของผมไม่ว่าจะเป็นเอารถไปล้างเนาะอันนี้จะโกรธผมนะอันนี้เป็นเรื่องไปอดีตไปแล้ว
ไม่อันนั้นมึงใช้เขา
เอารถแต่ก่อนพี่ปายเขาเป็นฟรีแลนซ์เขาแบบใครใช้อะไรก็ไปแบบไปส่งผมสนามบินเอารถผมไปล้างเอารถผมไป เข้าศูนย์ให้กับคนนี้ก็ใช่เหมือนกันนะครับผมเนาะก็ วันนี้ก็เห็นพี่ปายได้ดีได้มีคนรักได้มีเงินทองได้มีงานการได้มีคนรู้จักวันนี้ก็ ยินดีกับพี่บัณฑิตใหม่วันนี้นะครับ ก็ แค่นี้แหละเนาะผมเขิน
ผมมือเททุกคนต่อหน่อยครับ โอเค ทีนี้น้องปายครับ